คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอก
สวัส ดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และก็ขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณนฤมลธรรมรักษ์ให้คุณบุตรากุลานุสนให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงาม ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณรัตนาสุกันหเกต สร้างกุศล อุทิศให้กับนายภูมิทวัฒน์ สุกันหเกตทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณรัตนาสุกันหเกตกันนะครับ คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วครับ
อารมณ์ไม่ได้ รู้อารมณ์ไม่ได้ ฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่า ความเป็นธัมมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้นั้น ไม่ได้สอนเรื่องกฐินพระป่าอย่างเดียว <laughs> นะไม่ได้สอนเรื่องให้ทานรักษาศีลอย่างเดียว แต่สอนละเอียดลึกซึ้งถึงภาวะของจิตปรมัตถ์ เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์ แล้วยังสอนละเอียดลึกซึ้งไปถึงเหตุและปัจจัยที่ประกอบปรุงแต่งจิตใจด้วย ฉะนั้นเราเรียนโลภะมูลจิต ก็ได้ยินคำว่าโลภะแปลว่าโลภ แต่เบื้องหลังของความโลภนั้นเพราะมีเหตุมีปัจจัยประกอบปรุงแต่งเราไม่ได้เรียนเราจึงไม่รู้ ตอนนี้เราจะเรียนกันละ นะ ปัจจัยของโลภะ ก็คือเครื่องประกอบปรุงแต่ง ของโลภะมูลจิตนั้นเรียกว่าเจตสิก และโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบสิบเก้าดวง ดวงที่สองก็ยี่สิบเอ็ดดวงที่สามสิบเก้าดวงที่สี่ยี่สิบเอ็ดตามลำดับ เราก็จะต้องมาเจาะดูนะครับ ผมเรียกว่ารหัสนะ ใส่รหัสไว้ว่าโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งนั้น มีเจตสิกประกอบสิบเก้า ถ้าอยากจะรู้สิบเก้ามีอะไรบ้างก็ต้องถอดออกมาดูแล้วนะครับ นะต้องถอดออกมาดู ถ้าไม่ถอดออกมาดูเราก็ไม่รู้ ว่าในสิบเก้านั้นมีอะไรบ้าง ตอนนี้ถอดเลขสิบเก้าออกมาดูเลยนะครับ ในสิบเก้านั้นประกอบไปด้วยอัญญสมานาสิบสาม โมจตุกะสี่ โลภะเจตสิกหนึ่งและทิฏฐิเจตสิกหนึ่ง รวมเป็นสิบเก้าเห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่าโลภะมูลจิต ดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบสิบเก้าดวง ถ้าเราจะคลี่คลายทำให้เกิดความ หายสงสัย เราก็ต้องถอด ถอดออกมาอีกว่าอัญญสมนาสิบสามนั้นมีอะไรบ้าง ผมก็ไม่ได้บอกให้ท่านทลาย เอาหนังสือปริเฉทที่สองมาด้วยนะฮะ และข้อมูลเหล่านี้อยู่ในหนังสือปริเฉทที่สอง แต่เราก็เรียนกันมาแล้วนะครับถ้าไม่ลืมหมดแล้วก็คงยังจำได้ ถ้ายังจำได้ก็แสดงว่า ไม่ลืมนะ นะ ผมพูดผิดหรือพูดถูกครับ เออถูกนะ พูดถูกถ้าจำได้ก็ไม่ลืมนะ ถ้าลืมก็ จำไม่ได้ แสดงว่าผมพูดตรงนะ ใช่ไหม อ้าว เรามาศึกษากันต่อสิครับถ้าไม่ศึกษาต่อก็จะไม่รู้ นะ อธิบาย วงเล็บหมายถึงถอดรหัส แต่โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบสิบเก้า อันมีอัญญสมนาสิบสาม โมจตุกะสี่ โลภะเจตสิกหนึ่งและทิฏฐิเจตสิกหนึ่งครับ ถอดรหัสอัญญสมนาสิบสามมีอะไรบ้าง เอา เห็นไหมครับ มันซ้อนความละเอียดลึกซึ้งเอาไว้ในเลขสิบเก้าเนี่ยอย่างมากมาย แต่ถ้าเราไม่รู้ความหมายว่า เลขสิบเก้านั้นประกอบไปด้วยอะไร เราก็จะไม่ทราบ จะไม่ทราบ นะ แต่ถ้าเราสามารถถอดรหัสออกมาดูได้ ว่าสิบเก้านั้นประกอบไปด้วยอัญญะสิบสาม ตาโมจตุกะสี่โลภะหนึ่งทิฏฐิหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ถอดออกมาดูอีกว่า สัพพะจิตตสานะเจตสิกเจ็ด ละปกิณกะเจตสิกหก รวมเป็นอัญญสมนาสิบสาม นึกออกไหมครับสัพพะจิตตสานะเจตสิกเจ็ดนั้นมีอะไรบ้าง นึกออกไหมฮะ เอ่ออันประกอบไปด้วย นาผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนาเอกคตา ชีวิตินทรีย์ แล้วก็มนสิการ โอ้ยังมีเสียงดังออกมาเป็นระยะระยะ แสดงว่ายังจำกันได้อยู่ นะฮะ ดีมากครับถ้าเราจำได้นะฮะ นะ นี่คนจำไม่ได้ก็เป็นทุกข์กุ้ยตายแล้ว เราจำไม่ได้จะทำยังไงดี ให้เข้าใจนะครับว่า เราเรียนนี่ ไม่ได้เรียนเอาความจำแต่เราเรียนเอาความเข้าใจนะครับ อ้าวอยากจะจำได้ก็ดูสิครับ สัพพะจิตตะ สาธารณะเจตสิกเจ็ดนั้นมีอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยผัสสะเจตสิกหนึ่ง ทำหน้าที่อะไรครับ ผัสสะทำหน้าที่รับกระทบกับอารมณ์ นั่นหมายความว่าจิตเนี่ยก่อนจะรู้อารมณ์นี่ ต้องมีหน่วยงานเป็นผู้รับกระทบอารมณ์ให้จึงจะรู้นะ ถ้าไม่มีหน่วยงานรับกระทบอารมณ์ให้จิตก็รู้อารมณ์ไม่ได้ครับ จิตทำหน้าที่รู้ แต่การรู้อารมณ์ของจิตนั้น ไม่ใช่มีความสามารถรู้อยู่เพียงผู้เดียว มีผู้อื่นเขาทำให้รู้ กระบวนการที่ทำให้จิตรู้อารมณ์ได้นั้นอย่างน้อยมีเจ็ดครับ อย่างน้อยนะฮะมีเจ็ด ให้เราได้เข้าใจไปเบื้องต้นก่อน อย่างน้อยมีเจ็ดและอย่างมากนะฮะ เดี๋ยวเราเจอข้างหน้า อย่างมากมีถึงสามสิบแปดนะครับ ตอนนี้เราเรียนอย่างกลางนะ เพราะโลภะมูลจิตมีเจตสิกประกอบด้วย ทั้งหมดสิบเก้าใช่ไหมฮะ สิบเก้า โลภะมูลจิต ดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบสิบเก้า สิบเก้าก็ครึ่งหนึ่งของสามสิบแปดนะใช่ไหม มหากุศลจิตดวงที่หนึ่งนะครับมีเจตสิกประกอบถึงสามสิบแปด แต่ตอนนี้เรายังเรียนไม่ถึงบอกไว้ก่อนนะฮะ จิตที่มีเจตสิกประกอบปรุงแต่งอย่างน้อยมีเจ็ด จิตที่มีเจตสิกประกอบปรุงแต่งอย่างมากที่สุดมีสามสิบแปด นะอย่างมากสามสิบแปดอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ด อย่างมากก็ไม่เกินสามสิบแปดกำหนดเอาไว้เลยนะครับ กำหนดไว้เลย นี่ครับ จิตคือสภาวะของนามธรรมที่ทำหน้าที่ รู้อารมณ์ แต่ถ้าถอยหลังไปเมื่อสามสิบปีก่อน จะได้ยินคำบรรยายจากสัญชัยพรหมฤาษี ว่าจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ บรรยายไปด้วยไม่รู้ เออแล้วไม่รู้บรรยายไปได้ไง ว่าตามๆกันมา นี่ฮะ เป็นครูบาอาจารย์ เริ่มต้นด้วยสอนตามๆกันไป เรียนตามๆกันมาสอนตามๆกันไป โดยที่ไม่ได้ เข้าถึงเหตุผล พอแก่ตัวเข้า เริ่มคิดถึงเหตุผล เรียนรู้เหตุผลเข้าใจเหตุผลจึงย้อนไปคิดถึงความหลัง นิสัยคนแก่เป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าเวลาเรานั่งใกล้คนแก่แล้วมักจะคุยเรื่องอะไรฮะ เออ คนนั่งใกล้คนแก่แล้วเดี๋ยวถ้ามาแล้วเป็นฉากๆมาเลยนะครับ ฉันสมัยก่อนนะฉันไม่อย่างนี้แล้วขนาดเริ่มเลยเปิดฉากสมัยก่อนเลย <laughs> เออ ว่าท่านคนแก่นี่ชอบอะไรครับ เออชอบของขม นะ <laughs> คนแก่นี่ชอบของขม นิยมอะไรครับ เสียงนี่บอกนิยมความสาว <laughs> ทางขวานี่บอกนิยมความหลัง เห็นไหมทางขวามีผู้หญิงบอกคนแก่ชอบนิยมความหลัง ทางซ้ายนี่ผู้ชาย <laughs> บอกชอบนิยมความสาวนะ นี่แหละครับ <laughs> แก่ไม่เหมือนกันนะใช่ไหม <laughs> เรื่องจริงหรือเปล่า อ้าวตกลง นะ แต่ก่อนนี้ยังไม่เข้าถึงเหตุผล มาเข้าถึงเหตุผลตอนไหนครับ มาเรียนรู้เรื่องธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นี่ครับ พอมาเรียนรู้เรื่องธรรมจักรกับปวัตตนสูตร การเรียนรู้ธรรมะนี่จะต้อง เข้าใจตั้งแต่ประโยคแรกคำแรกเลยเชื่อด้วยนะครับ ธรรมะคืออะไรจักรคืออะไรปวัตตนะคืออะไรสูตรคืออะไร เรียนอย่างนี้เลยนะ เราจึงพบว่าธรรมะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วเราก็ได้ยินมาอีกว่าธรรมะคือธรรมชาติ เกิด เอ๊ะ ตำราว่าธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า อาจารย์ต่างๆบอกว่า ธรรมะคือธรรมชาติก็เกิดเอามาเทียบกัน พบ ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกันแต่มีความหมายไม่เหมือนกัน ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีหลักบาลียืนยันไว้ว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ส่วนธรรมะคือธรรมชาติไม่มีหลักบาลียืนยัน ก็เลยเอามาค้นคว้าดู ทั้งค้นทั้งคว้าจึงได้พบว่า ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละถูกต้อง ส่วนธรรมะคือธรรมชาตินั้นยังไม่เจอเลยว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงไหนว่าธรรมะคือธรรมชาติ เรียนธรรมจักรไปปกก็พบอีกว่าธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มีหลักสำคัญอยู่สี่ คืออริยสัจจะสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาท่านทั้งหลายครับ มัชฌิมาปฏิปทา คืออริยสัจสี่ แต่เรามักจะเข้าใจว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือมรรคแปดหรืออริยมรรคมีองค์แปด เออ เอาไงดี มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทโธจักขุกรณีญาณกรณีใช่ไหมที่เราเรียนนะ แล้วหมายถึงอัฏฐังคิกมรรคมีองค์แปด นั่นคือ มัชฌิมาปฏิปทา หารู้ไหมว่า มัชฌิมาปฏิปทาที่หมายถึงอริยมรรคมีองค์แปดนั้น เป็นเบื้องปลาย พระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมะขั้นสูงสุดก่อน และจึงย้อนกลับมาแสดงธรรมะเบื้องต้น ที่จะเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปดนั้นจะต้องมาเริ่มต้นที่อริยสัจสี่ครับ ถ้าเราไม่ตั้งข้อสังเกตในการอ่านธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเราจะไม่ทราบ ว่ามัชฌิมาปฏิปทาเบื้องต้นนั้นคืออะไร มัชฌิมาปฏิปทาเบื้องปลายนั้นคืออะไร มัชฌิมาปฏิปทาเบื้องต้นนั้นคืออริยสัจสี่ครับ อริยสัจสี่นะมัชฌิมาปฏิปทาเบื้องต้นนะ มัชฌิมาปฏิปทาเบื้องปลายนั่นคืออริยมรรคมีองค์แปด ประการที่จะก้าวเข้าสู่อริยมรรคมีองค์แปดนั้นต้องมาเริ่มต้นที่อริยสัจสี่ คือรู้ทุกข์ เป็นเบื้องต้น แล้วก็ปฏิบัติด้วยการรู้ทุกข์ เป็นเบื้องต้น เมื่อรู้ทุกข์ปฏิบัติด้วยการรู้ทุกข์ก็สามารถที่จะบรรลุเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปดเบื้องปลายได้ ในการรู้ทุกข์เป็นเบื้องต้นนั่นคือเจริญสติปัฏฐานสี่ มีสติตามรู้ทุกข์ คือรูปนาม นี่คือหลักฐานที่เราพบมาว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทานั้นเบื้องต้นคืออริยสัจสี่เบื้องปลายคืออริยมรรคมีองค์แปด นี่ครับ ฉะนั้น ธรรมะ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กับธรรมะคือธรรมชาติ ถ้าเราจะหาหลักตามความเป็นจริงแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้านะถูกต้อง ส่วนธรรมะคือธรรมชาตินั้นไม่มีอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยผมกล้าพูด เพราะ คำว่าสวากขาโตภควตาธัมโมแปลว่า ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าหากว่าธรรมะคือธรรมชาติผมจะแต่งบาลีให้ก็ได้มั่นใจว่าไม่ผิดแน่ ถ้าธรรมะคือธรรมชาติก็ต้องเป็นสวากขาโตธรรมชาโตธัมโม ธรรมะคือธรรมชาติ สวากขาโตธรรมชาโตธัมโมแปลว่าธรรมะคือธรรมชาติแต่นี่สวากขาโตภควตาธัมโมธรรมะคือคำสอนของพุทธเจ้า มันจะต่างกันเยอะเลย แล้วเราก็พบความจริงว่าคำว่าธรรมะนั้นหมายถึง มัชฌิมาปฏิปทาคำสอนของพระเจ้าคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่นั้น หลักของอริยสัจสี่ก็คือ ขันธ์ห้าครับ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของจริงแล้วก็มีจริงเหตุให้เกิดขันธ์ห้าก็เป็นของจริงมีจริงความดับของขันธ์ห้าก็เป็นของจริงมีจริงทางปฏิบัติไปดับขันธ์ห้าให้หมดไปก็เป็นของจริงมีจริง ฉะนั้นธรรมะนี้ ถ้าว่าโดย สภาวะแล้ว มัชฌิมาปฏิปทาแล้วตัวมัชฌิมาปฏิปทาก็คืออริยสัจสี่อริยสัจสี่นั่นก็คือเป็นเรื่องของจริงมีจริงของจริงมีจริงนั่นก็คือขันธ์ห้า ท่านทั้งหลายครับไม่ใช่ธรรมชาตินะฮะ ของจริงมีจริงคือขันธ์ห้าครับ ไม่ใช่ธรรมชาติ ของจริงมีจริงคือขันธ์ห้าครับไม่ใช่ธรรมชาติ ต้องพูดย้ำ เพื่อให้เราได้เข้าใจถูกนะ นะเพื่อเราได้เข้าใจถูก เพราะฉะนั้น ความเป็นไป ของคำบรรยาย สมัยก่อน ที่ว่าว่าจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์นั้น ช่วยแก้ไข จิตคือนามธรรมที่ทำหน้าที่รู้อารมณ์ เพราะจิตเป็นนามธรรมจริงๆเจตสิกก็เป็นนามธรรมแต่จิตเป็นนามธรรมที่ทำหน้าที่รู้อารมณ์ เจตสิกเป็นนามธรรมที่ทำหน้าที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า ผัสสะเจตสิก ทำหน้าที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตทำให้จิตรู้อารมณ์ ดังนั้นจิตจะรู้อารมณ์ได้ต้องอาศัยผัสสะรับกระทบอารมณ์ให้ ผัสสะรับกระทบอารมณ์ให้ เวทนา เสวยอารมณ์ให้ ผัสสะรับกระทบอารมณ์ให้กับจิตเวทนาก็เสวยอารมณ์ให้กับจิต นะดูต่อไปครับสัญญาจำหมายอารมณ์ให้กับจิต นะ เจตนา นะตั้งใจเจาะจงต่ออารมณ์ให้กับจิต นะต่อไปครับ เอกัคคตา ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวให้กับจิต ชีวิตนทรีย์ควบคุมเจตสิกด้วยกัน ให้เกิดด้วยกันตั้งอยู่ด้วยกันและดับไปด้วยกัน มนสิการเจตสิกมุ่งตรงต่ออารมณ์ เจตสิกทั้งเจ็ดดวงนี้ชื่อว่าสัพพะจิตตสาธารณะเจตสิกเป็นเจตสิกที่ประกอบอยู่กับจิตทุกดวง จิตทุกดวงจะขาดเจตสิกเจ็ดดวงนี้ไม่ได้เลยครับ ถ้าจิตทุกดวงขาดเจตสิกทั้งเจ็ดนี้ขาดไปแม้ดวงใดดวงหนึ่งก็รู้อารมณ์ไม่ได้ นั้นจิตจะรู้อารมณ์ได้นี่เพราะมีเจตสิกชื่อว่าสัพพะจิตตะสาธารณะเจตสิก นะ สัพพะจิตตะสาธารณะเจตสิก ประกอบครบเจ็ดดวงมาลายจิตรู้อารมณ์ได้ทันทีครับ นี่คือเบื้องหลังการรู้อารมณ์ของจิต ไม่มีวิชาการ ใดๆที่ ละเอียดลึกซึ้งเท่ากับวิชาการ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าหรอกครับ แม้ภาวะของจิต รู้อารมณ์ได้ก็ยังมี สอนให้รู้ว่ามีเจตสิกประกอบนะ และเจตสิกที่ประกอบปรุงแต่งให้จิตรู้อารมณ์ได้นี่ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดนะ ในเจ็ดนั้นมีอะไรบ้างทราบแล้วใช่ไหมครับ ทราบแล้ว เราเรียนกันมาแล้วด้วย อ่าเรียนกันมาแล้วด้วย จิตที่จะรู้อารมณ์ได้นั้นขาดเจตสิกเจ็ดดวงนี้ไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเรียนกันให้เข้าใจจริงๆแล้วก็ ต้องย้อนกลับมาเรียนอย่างนี้ การเรียนอย่างนี้ ข้อมูลตัวนี้อยู่ในปริเฉทที่สองครับ คราวหน้าเอาติดมาด้วย คราวนี้ลืมบอก คราวหน้าเอาปริเฉทที่สองมาด้วยเพราะผมเชื่อมั่นว่าท่านเอาไปอ่านเองนะฮะ มั่นใจได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่ท่านจะเหมือนกันก็คือ สันติสะว่าไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่ถ้าหยิบเอามาชี้แจงเป็นชิ้นเป็นตอนอย่างนี้นะฮะผมมั่นใจว่าเข้าใจได้ทันทีนะครับ แต่เรียนคราวนั้นผมก็บอกว่า เอาไว้เรียนทีหลังแล้วค่อยย้อนกลับมาเรียนเรื่องนี้อีกทีนึง เพราะเกรงว่า ท่านจะเบื่อ นะตอนนี้ไม่เกรงแล้วฮะ ไม่เกรงทำไมไม่เกรงนะฮะศรัทธาแรงแก่กล้าแล้ว นะถ้าจะพูดอย่างกาแบตเตอรี่ก็เรียกว่าชาร์จไฟมาเยอะแล้ว อ่า อ่าถ้าแบตเตอรี่ชาร์จไฟน้อยนี่
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะและศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณรัตนาสุกันหเกตรับเป็นเจ้าภาพ สร้างกุศลอุทิศให้กับนายภูมิทวัฒน์สุกันหเกตพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายด้วยครับพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน <coughs> ขอความผาสุก <coughs> ขอความสวัสดี จงมีแก่คุณนฤมลธรรมรักษ์คุณบุษรากุลานุสรณ์คุณปราณีสงเคราะห์ธรรม คุณศักดาเผือดงาม และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง